เป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุร่างกายถดถอยลง อัตราการเต้นหัวใจสูงสุดลดลง หลอดเลือดยืดหยุ่นลดลง กล้ามเนื้อลีบเล็กลง ข้อต่อต่างๆเริ่มไม่ยืดหยุ่น ดังนั้นการออกกำลังกายในผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ควรมุ่งเน้นไปที่ออกกำลังกายเพื่อการทรงตัวดี ลดโอกาสหกล้ม ฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ต้องใช้การเคลื่อนไหวที่ค่อยเป็นค่อยไป เช่น ไทเก๊ก ชี่กง รำมวยจีน รำวง เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มีประโยชน์ในการทรงตัว สำหรับผู้สูงอายุทั่วไปที่ปกติ แข็งแรงดีไม่มีโรคภัย เป้าหมายการออกกำลังกายคือป้องกันโรคต่างๆ เพื่อทำให้ปอดแข็งแรง หัวใจแข็งแรง ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดี แนะนำให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิกเบาๆ เช่น เดิน จ็อกกิ้ง ว่ายน้ำ วันละ สิบห้า นาที ทำทุกวัน ให้อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด อัตราการเต้นหัวใจสูงสุดหาได้จาก สองร้อยยี่สิบ ลบอายุ เช่น อายุ หกสิบ ปี จะมีอัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่ ก็คือ สองร้อยยี่สิบ ลบ หกสิบ คือ หนึ่งร้อยหกสิบ อย่าลืมอุ่นเครื่องก่อนออกกำลังกาย เพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ป้องกันการบาดเจ็บ และคูลดาวน์หลังออกกำลังกายเสร็จ เพื่อให้ระบบไหลเวียนโลหิตค่อยๆกลับเข้าสู่สภาพปกติ คูลดาวน์ก็คือการค่อยๆผ่อนการออกกำลังกายให้เบาลงเบาลง จนกระทั่งหยุด ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆในตอนต่อไป